สวัสดีครับ FC ของพี่ Jintara Poonlarp ทุกท่านครับพร้อมด้วย FC น้องเพลงพิมรดาโตเกียวมิวสิกครับพร้อมกันนั่นครับ FC ของน้องวายยุทธพิชัยนะครับไอ้พระแดงครับหรือพระเอก300ล้านเฮาครับ รวมไปถึง FC บอสนัมเดอร์บอสบิ๊กบอสแพรวนำครับผมขอต้อนรับครับทุกท่านครับเข้าสู่ Jintara Poonlarp Vlog ครับเต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเดินทางมาถึง EP ที่ 7 ครับพี่น้องพิเศษสุดเลยครับผมตามที่เต๋าบรรณาได้เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าจะจัดทำคลิปเบื้องหลังแบบเต็มอิ่มของซิงเกิลฮอยฮักพลาบุญครับ Jintara Poonlarp ครับ featuring กับน้องเพลงพิมดาโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องก่อนอื่นครับพี่น้องครับต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนๆนะครับ FC นะครับทั่วประเทศเลยนะครับผมที่ให้การต้อนรับนะครับกับผลงานเพลงนี้นะครับอย่างอบอุ่นพี่น้องครับตอนนี้ครับทะลุ 200,000 วิวนะครับผมนะครับจากใจนะครับทีมงานของพี่ Jintara และก็น้องเพลงด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เด้อพี่น้องเด้อจัดทำคลิปงามๆสวยๆงามๆนะครับแบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับสำหรับ EP ที่ 7 นี้พี่น้องครับให้เบื้องหลังแบบเงาๆนะครับพร้อมด้วยนะครับขอบคุณ FC ไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเป็น EP พิเศษเลยก็แล้วกันสำหรับ EP ที่ 7 เฮาครับพี่น้องครับ เฮาเดินทางมานะครับเป็นเบื้องหลังพี่จินนะครับเดินทางมาถึงวัดโพชัยนะครับหรือวัดหลวงพ่อพระไสยเฮาครับจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยบอสบิ๊กและก็น้องเพลงนะครับหลักกะขึ้นมาเพื่อจะกราบไหว้บูชาสักการะหลวงพ่อพระไสยครับขอพรก่อนจะเดินทางไปถ่าย MV ต่อครับพี่น้องครับนะฮะเฮาก็เลยหยิบยกภาพนะครับสวยๆงามๆนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแบบเต็มอิ่มเลยพี่น้องครับมื้อนี้ครับภาพของพี่ Jintara และก็บอสไปทำบุญนะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งภาพไปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวเฮามาคุยกันครับ อย่างที่เต๋าบ้านนาครับได้เรียนพี่น้องแฟนๆไปแล้วนะครับ MV ฮอยฮักผลาบุญครับปล่อยออกไปแล้วเมื่อวันที่ 28 นะครับหรือว่าเมื่อวานนี่แหละพี่น้องครับตอนนี้นะครับเต๋าบ้านนานะครับได้จัดทำคลิปขึ้นมานะครับยังบ่ถึงมือพี่น้องครับ9โมงเช้าพี่น้องเมื่อวานปล่อย9โมงเช้า9นาทีนะครับตอนนี้ยังบ่ถึงมือนะครับทะลุ 200,000 วิวไปแล้วนะครับกราบขอบพระคุณแฟนๆเป็นอย่างสูงเลยนะครับผ่านทางช่องทางจินตลาวอล์กกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าเต๋าบันนาครับก็ยังจัดทำคลิปเบื้องหลังให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังกันแบบเต็มอิ่มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตามสัญญาครับจัดทำคลิปพิเศษนี่ขึ้นมาครับ EP ที่ 7 นะครับกราบขอบพระคุณแฟนๆนะครับแล้วก็ทำเบื้องหลังแบบเต็มอิ่มเลยนะครับนี่นะครับภาพเบื้องหลังพี่ Jintara ครับร่วมทำบุญกับบอส บิ๊ก ทางโตเกียวมิวสิกเพิ่นนะครับเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งภาพบรรยากาศในการทำบุญไปนำนะครับผมเดี๋ยวเฮากลับมาพูดคุยกันต่อครับพี่น้องครับ
กราบลงสามที่ ว่านะโมสามจบ แตะไว้ มาตามเด้อ มะยังภันเต สังฆทานานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณ หากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สำหรับ EP ที่ 7 นี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้การติดตามเต๋าบันหน้ามาโดยตลอดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาสิพ้อกัน EP ต่อไปพี่น้องสำหรับ EP นี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ จัดทำคลิปพิเศษนะครับ เป็นเบื้องหลังน้ำนะครับ แล้วก็เป็นคลิปขอบคุณนะครับสำหรับ MV ห้อยหักพลาบุญเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาปล่อยออกไปแล้วนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามเลยนะครับกราบขอบพระคุณ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนัง
มิตรรักแฟนๆนะ ครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ ให้การติดตามเตาบันหน้าไปแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อได้รับข่าวสารก่อนผู้ใดนะครับ
เม เตเวนตุ
ผ่านทางช่องทาง Jintara พูนลาบวอล์กครับเตาบันหน้าครับสีน้ำข่าวสาร
จันโทปนาโสยถา สัพพีติโย
ทุกๆเรื่องทุกๆเล่านะครับ เกี่ยว
โภยัสมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทสีลิสสะยัง
กับพี่ Jintara พูนลาภนะครับและก็อื่นๆเด้อพี่น้องเด้อ มาบอก ข่าวล่ามาเร็วให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันพี่น้องครับ
ภาปจายโนจัตตารโอธัมมา ติอายุ
เอาละพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมให้การติดตามครับ ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับสำหรับเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ห้อยหักพลาบุญเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
เต๋าบันน่าจะจัดทำคลิปแบบ
ทุกหายโศกหายโรคหายภัย
เต็มๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะครับเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับ
ให้ ด้วยพุทธบารมีองค์พระไสยตามปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ร่ำให้รวย
เดี๋ยวเฮาสิพาพี่จินนะครับไปถ่าย MV กันต่อแบบมองใดมองใด
ให้สวยให้งามให้ซื้อง่ายขายคล่องเงินล่องไหลเทมาใช้หมดอนาคตและปัจจุบันเงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน
คอยติดตาม EP ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาลากันซ้ำนี้ครับขอบคุณคร
เงินล้านอย่าได้ขาดบัญัชีมีความสุขสวัสดีมั่งมีสีสุขทำมาค้าขายกิจการใดๆให้เจริญรุ่งเรืองทำการงานหน้าที่ใดให้เจริญก้าวหน้าเดินทางไปไหนทั้งไกลทั้งไกลให้แคล้วคลาดปลอดภัย
บ
ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทินสาธุ
สาธุ
โอภะเนะโมภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ